หลกหญ้าครับผม หลกหญ้าส่วนผักหน้าห้องก่อนครับ จักมาได้ใส่หญ้ากันเลยบ่ได้ปลูกผักเกิดดีดี ดูครับผมกำลังงามเลยผักนะงามคักงามแน่ ขนาดปลูกใส่กระถางซื้อด้วยนะครับผม หลกหญ้าออกให้มันก่อน หลกหญ้าออกเบิ่งอันนี้ผมปลูกแซนนี่เห็นป่ะนะใบโหระพาปลูกแซน ตัดค่อนน้ำปลูกเสียเอาบนมันว่ามีม่องปลูกครับผมเนี่ยแต่มารอลุ้นกันว่ามัน มันสิเป็นบ่ มันสิเกิดให้ผมบ่มันสิติดให้ผมบ่นะครับผม โอ้ย เป็นได้น้องงามครับผักไก่หอมป้อมนะ จนสิล่มแล้วครับผม มื้อนี้สิเอาไปยำอยู่มันเอาไปกินเยอะนะครับผม นี่ครับผมอุ้ยสะอ่อนผักงามที่งามว่าแต่ละอย่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิ่งกันนะ ป๊าดเบิ่งบักพริกบักพริกกำลังจับดอกเต็มเลยพุ่นนะบักเขือเล่นพุ่นนะครับผมกำลังเป็นหมากเต็มเลยโอ้โห ขนาดไอไทยให้พี่น้องเบิ่งทุกอาทิตย์เลยนะครับผม มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ซุมื้อซุมื้อเลยผักผมสุดยอดอีหลี <laughs> โอ้ยจังคัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
หลังเลิกงานครับผม หดผักสะก้อนที่เฮ็ดหยังก็ได้ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ม่อนซัง ชาแนล ครับกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ กลับมาพ้อกันบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธนะครับผมเช้าวันพุธที่ยี่สิบแปดเดือนห้า สองพันยี่สิบห้าครับ เอ่อสะออนผักครับผมมันเป็นแนวงามๆปะ ผักกำลังติดเบิร์ดสุอันสุแนวเลยนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สุอันสุย่างครับผมกำลังติดติดเบิร์ดแล้วนะครับผม เบิ้งผักไก่นี่ผม เบิ้งผักขะแยงผมโดดพุ่นนะ ผักขะแยงปรุงใบเอามาเบิดสุยอดแล้วครับผมเบิ้ง อุ้ยงามค่ะงามเนี่ยสะออน เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าอันนี้มันสิติดบ่นะครับผมนะ ไอ้ผักโหระพาเนี่ยปลูกใส่อันต้นไม้นะครับผมโอ้ปลูกใส่ขวดน้ำนี่ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับเนี่ยมันว่ามีแนวปลูกแล้วมันเต็มไปเบิดแล้วพุ่นนะเดี๋ยวนี่สิเก็บนี่ไปกินกับปิ้งปลาอยู่มื้อนี้สิปิ้งปลากินง่ายครับผมปิ้งปลากับ ส้มผักแจ่วบองต้มหน่อไม้ เฮ้ยครับครับผมเดี๋ยวหดผักซะก่อนครับ กิจวัตรประจำวันหลังเลิกงานก่อนไปเฮ็ดงานครับผม หดผักหดหญ้าซะก่อนไปปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กินสิแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้สิแบ่งให้ทีมงานปลูกอยู่นะครับผมซุ้มเบี้ยผักนะซุ้มที่ผมกล้าไว้นะครับ โอ้โหบักพริกเป็นดอกหลายหลายพี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่รู้ว่ามันมันที่จับมากก็นะครับผมนะพูดเนาะ ดอกเต็มเลยเด้อครับผมบักพริกผมตุ๊ด เป็นตามันอยู่เด้อปลูกจังซี่นะถ้ามันเป็นมากเป็นดอกสินะครับผม เป็นตา เป็นตาซื้อมาปลูกอยู่ดินะครับผม อืม หดผักซะก่อนครับ ผักอีตู้ผมเนี่ยบ่งามปีนี้นะ ปีนี้กล้าผักอีตู้บ่ขึ้นเลยปีนะครับผม น้ำมันแห้งโพด อืม เดี๋ยวนี้ไปซื้อปุ๋ยหมากมาใส่อยู่ ซื้อปุ๋ยหมากมาใส่อัน มาซื้อปุ๋ยหมากมาใส่ซุ่มบะเขียเล่นซุ่มเขือเยอะนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเก็บผักซะก่อนครับ เก็บเอาผักอันนี้กันเก็บเอาผักหอมป้อมไปกินกับปิ้งปลาเมื่อนะครับผมมื้อนี้สิปิ้งปลาแล้วกินกับส้มผักแล้วก็แจ่วบองต้มหน่อไม้ครับผม เก็บเอาหอมป้อมไปกินกัน ใส่กับแจ่วบองไงเนาะ ตัดเอาครับให้ให้ให้มันปรุงขึ้นมาอีก คราวเดียวนึงต้นมันแก่แล้วที่นะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ ต้นมันเริ่มเริ่มเริ่มแก่แก่น้อยแล้ว ไม่เข้าใจ ใช้บริการแฟมปะ
แก้มตัว
<laughs> โอ้จดจัดดีเลยล่ะเนาะ โอ้ ไม่เก็บออเดอร์ไอ้ผักนั่นน่ะ เก็บไปกินเด้อ
แล้วนี่
<laughs> ได้การอยู่ดิ
เอาสอน
พูดน้ำรู้ได้
เป็น
ฮะ
เป็นนี่
เห็นบู <laughs> ขอบคุณครับ เอาตัวสะ <laughs> โอ้
คือว่า ที่มันเคลียร์ไหม
ได้กินย้อนอยู่ด้วยเนาะ มันเก็บเอาไว้กำลังงามพูดเนาะ ตัวหอมป้อมเส้นลาบได้การอยู่ดิ
เอาไว้กันแล้วนี่ไป ที่ได้สักขายกันนี่
เบิกเบิกให้มันครบห้ามือรถ
อยากมีหน่อยเด้
เห็นแดดมาได้เด้นะ เห็นแดดยังได้เศร้าข้าแล้วเด้นะ โอ้ โอ้ยนี่ยังกินไงไอ้
ทักเขากล้องมา
ว้า มันจะปิ้งปลาวะเนี่ย ปิ้งปลาไดมอนด์กันโอ้
แก่เนี่ย
ให้หัวให้ยงยานเนี่ย โอ้ ครับผมได้แนวแก้พวกมือนี่ครับผมไอ้เพิ่น ไอ้เพิ่นปั้นไปหาแนวมาแก้เมื่อยซั่นนี่กำลังนั่งเก็บผักอยู่เพิ่นเอาแนวแก้ให้พ่อมือผม บ่ค่อยได้กินบ่ได้กินโดนแล้วนะครับผมล่าสุดก็ไปกินเมื่อวันอาทิตย์นั่นแหละไปไปยาม ไปยามพี่น้องอยู่นาโกย่าก็ไปแก้อยู่พูดหรอกอยู่นาโกย่าคนทั้งวันอาทิตย์ครับผมเมาแอเมาแอนเนื้อผมส่วนเมนูมื้อนี้เนาะของผมว่าผมสิปิ้งปลานะครับผมปลานี่ผมซื้อมาในราคาโตละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยนนี่ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ผมซิให้เบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินนะครับผมอัตราการแลกเปลี่ยนเงินมื้อนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม เพราะว่า ก่อนเราสิเรากินนี่อย่างสิเราต้องเบิ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินก่อนเพราะว่า ของแต่ละอย่างผมสิเปรียบเทียบให้เบิ่งคิดเป็นเงินบ้านเราพร้อมนะครับผมว่าคิดเป็นเงินบ้านเรามันสิเป็นเท่าไหร่เนาะ มื้อนี้วันที่ วันที่ยี่สิบแปดนะครับผม วันพุธที่ยี่สิบแปดเดือนห้าสองพันยี่สิบห้านะครับผมตอนนี้เวลาแปดโมงยี่สิบหกนาทีครับ อัตราการแลกเป็นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสองเจ็ดสอง นี่ครับผม เมื่อวานนี้ ศูนย์จุดสองสองห้าสาม หรือห้าหนึ่งนี่แหละนะครับผมแต่ผมสิมาคิดไล่ซึ่งว่าปลาตัวนี้ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยนรวมภาษีแล้วนะครับผมคิดเป็นเงินบ้านเรามันสิเป็นจากบาทผมสิไล่สู่ฝั่งนะครับผม เอาเบิ้ลเหมือนกันนะครับผมนี่แหละที่พยายามเปรียบเทียบเปรียบเทียบในยุคกินซื้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งพร้อมเวลาเฮ็ดคลิปนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคูณ ศูนย์จุดสองสอง เท่าไหร่ล่ะลืมแล้วบางอย่าง ศูนย์จุดสองสองเจ็ดสอง นะครับผมเจ็ดสองปั๊บ นี่ครับผม ปลาตัวนึงนะครับผมนะ ปลาตัวนึงตกประมาณสามสิบแปดบาทนะครับผมคิดเป็นเงินบ้านเราละนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมไป เดี๋ยวแรกผมซิปิ้งปลาสักก่อนนะครับผมปิ้งปลาหอมโอ้ในแนวแก่ความมันนะ อืม มีหางยาวๆ หอบฝันมาไกล กับเส้นทางหลายพันกิโล นั่งเครื่องตั้งหกชั่วโมงพูดนะครับผมตัวนี้เตือบอยู่ดีนะร้อยเจ็ดสิบเยนนะครับผมตัวละสามสิบแปดบาทที่เป็นเงินบ้านเราอ่ะเดี๋ยวล้างเขาก่อนปั๊บ เดี๋ยวผมสิเอียบพร้อมเด้นี่ เอียบบ่ได้ใส่อย่างหลายครับผมใส่แต่น้ำปลากับผงชูรสพอละนะครับผม มื้อนี้กินกับส้มผักนึ่งข้าวเหนียวไว้อยู่เมื่อวานนะครับ นี่ครับผม น้ำปลา เวลาปิ้งปูปิ้งปลานะผมสิมักใส่น้ำปลาดิผมสิใส่เกลือผมสิบ่ค่อยปานใด นี่ครับผม ผงนัวครับผม นี่ ผักสดๆเนาะ มีทั้งผักสดมีทั้งส้มผักมีทั้งต้มหน่อไม้โอ้กินกับข้าวเหนียวแก้วบองคักเป็นหยังผมสิบอกไว้ให้ครับ <laughs> นี่ เรียบร้อยละบัดปิ้งเลยครับผม ใส่เตาแก๊สคือเก่าครับพี่น้องเอฟซีครับ นี่ เสียบอยู่ปลาอันนี้นะนะครับผม เสียบอยู่นะ ซื้อมากินหลายรอบละนะครับผมปิ้งกินนะเสียบนึ่งกินก็เสียบเพราะว่าเขาความให้แล้วเขาแพ้มาให้พร้อมนะครับผม เขาขายนะสามตัวนะห้าร้อยเยนนะครับผมแต่ว่ามาเฉลี่ยแล้วมันตกตัวแล้วประมาณ ร้อยเจ็ดสิบกว่าเยนนี่แหละนะครับผมปลานี่นะนี่เรียบร้อยครับ ปึ๊บ นะครับผมที่ไปเบิ้งส้มผักผมก่อนนะครับผมว่าเป็นเน่าหรือเปล่าบุ บ่ได้กินโดนหรอดิ อาทิตย์หนึ่งละมั้งนะครับผมแต่ผมใส่ตู้เย็นไว้บ่รู้มันสิเป็นแนวใดเนาะมาเบิ้งพูดเอาเบิ้งของฝากจากไทยแลนด์ผม เบิ้งของฝากจากไทยแลนด์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เต็มตู้เย็นเลยครับผม ที่ว่าเอี้ยเพิ่นเอามาให้นะครับผมนะมีฮอดอึ่งมีฮอดเห็ดเพาะมีฮอดไอ มีฮอดเห็ดไข่นะครับผมอู้หลายคนนะเต็มตู้เลยอันนี้เจ้าของฝากจากไทยแลนด์ทั้งนั้นด้วยนะครับผม จังครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับขอบคุณหลายๆเนาะนะครับผมขอรับสลับของฝากจากบ้านเฮานะครับผมได้กินโอ้ยคักเป็นอย่างนะครับผมโอ้ยเบิ่งพุ่นนะต้มหน่อไม้ก็ได้อู้มันเป็นหน่อไม้แล้วบ่นี่ต้มหน่อไม้ด้วยไปหักมาเมื่อนั้นมื้อไปซื้อของตะบูนส้มผักแจ่วบองนะครับผมอืมอ่ะคักอันนี้แห้งแล้วอันนี้สิเอาน้ำปลาใส่เอาในแก้วบองตัวนี้ <laughs> นี่ครับผมเรียบร้อยมื้อนี้เดี๋ยวที่ซิมส้มผักให้เบิ่งกันนะครับผมมันเพียงแต่มื้อหันซิมมื้อหันเสียบอยู่ตอนนี้มันหลายมื้อแล้วรวมสิไปตะกินบ่บ่ได้สิได้เอาทิ่มแล้วบ่นะครับผมเบิ่งเด้อพุ่นส้มผักมาดูส้มผักสิเอาใส่ตู้เย็นไว้บ่น่าจะเป็นหยังดอกว่าผมว่านะนี่นี่นะครับผมโอ้อืมมาสิติดนี่ก็สิทธิ์เขานี่ครับผมปื๊ดว่ะส้มผักพี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิ่งน้ำลายแตกผมเห็นจังซี่นะบ่ได้ดิเดี๋ยวเป็นหยังนี่ครับอืมอ่ะอืมแซ่บรอแต่ปิ้งปลานะครับผมอืมนี่ครับผมอืมหอมเราปิ้งปลาอย่างน้อยครับผมเข้ากันนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมนึ่งไว้แต่เมื่อวานนี้อุ่นแล้วครับผมนี่ใส่ไมโครเวฟอุ่นเอาเลยนะครับผมสองนาทีหนึ่งนาทีครึ่งนะครับผมซ้ำนี่โอเคไปครับผมเดี๋ยวถ้ากินข้าวนำกันครับมื้อน่ะมีหนอแก้พร้อมนะครับผมมาตามแก้วแก้เมื่อยปึ้ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
โอ้ <laughs> เมาเบียร์แล้วเหรอครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับกินเบียร์ป่องเดียวนึ่งไหมบินมุ่งมุ่งวะแก้เมื่อยครับ <laughs> ขอกินข้าวเสียบมาสั่นโอ้เบิ้งปลาผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่เห็นบอกตอนเหลียงห้วยดีก็นะครับผมคุณเนาะสุกเลยนี่ฟังนี่นะเดี๋ยวพลิกพลิกอีกฝั่งหนึ่งครับผมนี่นี่ครับผมแฮมๆจากหน่อยปิ้งปลาผมมักมาแฮมๆครับเบิ้งอันนี้ผมรดเอาเบิ้งเครื่องผมรดเบิ้งน่ากินข้าวง่ายผมพี่น้องกินนะพี่น้องก็น้ำน้ำลายแตกน้ำละกันแล้วครับผมมันนะเบิ้งต้มหน่อไม้ผักของป้อมสดๆแก้วบองส้มผักครับผมเอ้ยครับรอแต่ปิ้งปลาครับผมเดี๋ยวผมสิไปล่างรถจักรยานกันนะวะเห็นปะอันได้ก็ได้ดื่มเนี่ยแล้วผมสิเป็นบ้าปวงแต่ครับผม เดี๋ยวปิดแฟลชก่อนนะครับผมนี่ เดี๋ยวล้างจักรยานก่อนจักรยานไปสมบูรณ์สมบัติโพดนะครับผมอาทิตย์พรุ่งนี้นี่นะโอ้ใส่บริการใครอีหลีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิ้ง คุณเอาเบิ้งเนี่ยขี้ดินเต็มอยู่ครับผมเดี๋ยว ล้างจักรยานก่อนครับผม ซัมซาปลาสุกพอดีนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับตีก็เฮาที่ ถ้าบ่มีอย่างเฮ็ดนะครับผมนี่ได้การ บ่มีรถใหญ่ล้างบ่มีมอเตอร์ไซค์ล้างแล้วครับผม ล้างจักรยานนี่แหละเฮา โอ้ไปใส่ไปฮอดกันเด้อเนี่ยมันพามันพาไปสู่ม่วงเด้อครับผมนี่ ล้างแน่ ล้างลูกชายก่อน มันพาผมไปเบิดซุม่องเด้อเนี่ยว่าแต่ผมอยากไปไส นะครับผม ล้างดีๆได้มี บ่ล้างก็ทรงเก่าดิครับผมบ่ล้างแล้วก็ทรงใหม่อ่องตองขึ้นดิ แม่นใหม่หรือบ่โหปิ้งปลาก็ได้ หาแต่ล้างรถอยู่บัดนี้ โอเคแล้วครับผม อยู่กับอันใดเฮ็ดอันใดมันก็ฮักอันนั้นล่ะคนเราเนาะ อืม นี่ ในการครับผม ล้างลูกสาย ล้างลูกสายล่า ติดล้อก็บอกไม่แก้ เรียบร้อยครับผมบัดนี้นะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ล้างจักรยานครับผมล้างรถ ครับผมนี่ทุนละ นี่แหละครับผมนี่โอ้ผักก็งามงามสวรรค์ผักเจ้าของครับผมไปปะนะไปกินข้าวกันนะผมปิ้งปลาน่าจะได้โอเคละนะครับผม หิวข้าวแล้วโอ้อยากหลับอยากนอน เด้ปิดแก๊สรถครับผมสุกกันแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับคุณ โอ้ยวะเก็บไม่ครับผมขาล่างรถครับ <laughs> อุ้ยพอดีเลยนี่ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับอย่างไม่หุ้ยดีขนาดวะ พาดวะมีแต่เสียบคักครับผม ปิ้งปลาเมื่อนี้ครับ อือหือนี่ โอ้ย เอาอีกแล้วเมนูเนี่ยครับผมปลาล่ำปลาเหลือ แซ่บคักอีกแล้วเนี่ยครับผมพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยพูดหรอ ปอดวะ ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
มาครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับกินข้าวงานนำกันครับผม ปิ้งปลาส้มผักแก้วบองต้มหน่อไม้ แล้วก็ผักหอมป้อมสดๆสวนหน้าห้องเลยครับผมมันนะ บวกด้วยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับผม จังเป็นจังเลยนะครับผมผมจะบวกไว้ให้ครับ อูดว่ะ ปิ้งปลา ปิ้งปลาบวกกับจ้ำแก้วเนาะอันดับแรกจ้ำแก้วกันนะผมเนี่ย อืมว่ะ ครับผมจ้ำแก้วสักก้อนของ นี่ครับอืมว่ะ อืม ต้มหน่อไม้ครับ อื สุดหลาย แซ่บอีกแล้วเมนูนี้ก็เลย <laughs> มาครับผมเข้างานกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับแซ่บนำกันเลยไหมนะ เนื้อผมส้มผัก อืม ปิ้งปลาครับ อืม ต้มหน่อไม้ นะครับผม แจ่วบอง อืม สุด อืมผักหอมป้อมงามๆเลยสวนหน้าบ้าน อืม ครับผมเนี่ยปลา เอ้ยแบบควันห่วยๆนะ ปิ้งปลาฮ้อน จำแก้ว หลังเลิกงานโอ้คนมีความสุขหลายครับผม อืม อืมอืม ครับผมต้มหน่อไม้ เดี๋ยววันเสาร์นี่วันอาทิตย์นี่จะไปหามาอีกอยู่จะไปเบิ่งอีกอยู่ว่ามัน ว่ามันสิปรุงขึ้นมาอีกมีบ่ ว่าหักมามันในโคตรหลายเลย เต็มถุงแบบไง อืม อืม แซ่บเด้อผมจริงๆอ่ะที่ห้องบ้านห้องมันครับผม พอไม่กินอยู่ข้างหนองหมดแล้วครับผมพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยปุ่น อืม ครับผมส้มผักอ่ะ ส้มผักกับปลา คั่นเอง อืม สุดแซ่บ มืออย่างพอเลย อืม ต้มน้อย ต้มน้อยกับแก้วบอง อืม อืมปิ้งปลาอย่างไม่ห้วยดีดีครับผม แซ่บ อืม สุด <coughs> ใช่เนาะ เสียงนกบ่ได้เงี้ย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  โอ้ ได้น้ำมนต์พระราชาไปป่องหนึ่ง กินข้าวแซ่บขนาดละ <laughs> บ่ค่อยได้กินครับผมกินป่องเดียววินมองๆอืม ปลามันดีดีครับผม อืม นึ่งกินกับที่คักอยู่ผมว่า ผมซื้อมาหกตัว ไม่แม่นหกตัวเจ็ดตัวผมซื้อมานะครับผมซื้อมาสองแพ็คแพ็คละสามตัวผม อือฮึ เดี๋ยวหนึ่งมื้อหน้าที่หนึ่ง อืม หัวมันมันครับผม แซ่บ ตำเองกินเองแก้วก็เลย อืม ผักก็สดๆเลยนะ อืม มองมันคักนี่แหละครับผม ส้มผักกินกับปิ้งปลาเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ครับโอ้ยมันเป็นอย่างเดียวมันเข้ากันดีเลย ส้มผักปิ้งปลาแก้วบองครับผมเนี่ย จังสิเออ อืม เนี่ย เหตุผลที่ว่าเป็นอย่าง แก้วบองคือขาดตู้เย็นบ่ได้นะผมมักกินจังซี่ อือหือสุด เฮ็ดงานมาเมื่อยต้องกินแบบนี้ครับผมก็สิมีความสุข อืม อืม ส้มผักครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อืม จังครับ อืม ต้มเกา เอาก่อน แซ่บขนาดนั้นนะ อืม อืม ต้มมาม่าอืม นองงามงามมันก็พอดีนะครับผมพี่น้องครับ อืม อือหือ แซ่บ กินข้าวบดบักหลายมั้ยนะ ปลานี่กินได้ครึ่งนึงอีกครึ่งนึงไว้ได้กินมื้อแลงนะครับผมแล้วก็ห่อไปกินโรงงานพร้อม อืมเห็นปะ ร้อยเจ็ดสิบเยนกินได้สามคาบครับ เป็นไงพี่น้อง เอฟ ซี ป่ะ ประหยัดป่ะ มันมีแก้วมันมีส้มผักมันมีอย่างสิ้นเราจำเป็นต้องกินหลาย อืม แซ่บปิ้งปลาแซ่บมันจะซื้อมากินอยู่ปลานี่นะ มันบ่มีก้างอ่ะพ่อม มันบ่มีก้างก้างน้อยก้างนี่น้ำเนื้อมันนะ มันมีแต่ก้างไว้น้ำสั่นนี่ซื้อนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นก้างไง อืม มันดีปลามันดีดี อืม กินจั่งซี้คิดพ้อแต่ยามไปหว่านแห ยามไปกักด่างหว่านแหไหมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ กักด่างหว่านแหนะผู้เฒ่าได้กินโอ้ย กินละห่อแจ่วไปจั่งซี้ละ ส้มผักจั่งซี้ละครับผม ปิ้งปลาขาวน้อยปิ้งปลาข่อปิ้งปลาบู่ปลากดนะโอ้คักครับผม อืม ครับ แซ่บครับผมอืมว่ะ อืม จังแซ่บทุกเมนูที่ได้เฮ็ดกินแบบนี้ครับผมนี่ ถึงแม้มันจะเป็นเมนูบ้านๆของครับผมแต่ว่า อย่างผมเคยบอกแหละว่า มันสิเป็นเมนูอิหยังก็ช่างครับผมแค่เรา เฮ็ดเองกินเองมันแซ่บนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับแล้วก็เป็นเมนูบ้านๆเราแล้วก็มันอยู่กับสถานการณ์ที่เรากินพร้อมคิดฮอดบ้านบ่อยู่ไกลบ้านไกลถิ่นบ่หรืออิหยังจั่งใดครับผม มันเฮ็ดให้เราคิดพ้อบรรยากาศเก่าๆที่เราเคยประสบพบเจอมาที่เราเคยผ่านมานะครับผมอันนี้ก็สำหรับผมนะครับผมแต่ว่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วผมก็รู้ว่า สิมีความรู้สึกคือกันบ่นะครับผมเวลาที่เราห่างบ้านเวลาที่เราห่างออกจากบ้านมาไกลๆลองสิเราบ่มีโอกาสที่จะได้กลับไปบ้านง่ายๆจั่งซี้นะครับผมเวลาเราได้กินอิหยัง แบบว่า เราได้กินอิหยังเมนูบ้านๆเราอ่ะมันจะคิดให้เราคิดเห็นบรรยากาศแบบเก่าๆที่เราเคยผ่านมาทุกสิ่งอย่างเลยสำหรับผมอะนะครับผมบ่รู้ว่าผู้ใดสิเป็นคือผมบ่หรือว่าจั่งใดก็ลองคอมเมนต์ว่ามาเบิ่งนะครับผมเอาสละนะครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้ผมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้นะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานคือเก่านะครับผมช่วงนี้ก็สิอัปเดตผักให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งดูแหน่จักหน่อยเด้อครับผม สะออนผักเจ้าของพี่น้องผักกำลังงามครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าผักโหระพาผมสิติดบ่ผักไอ้อีตูผมสิเป็นจั่งใดนะครับผมแล้วก็ผักกะเพราญี่ปุ่นสิเป็นจั่งใดแน่ผักโหระพาไทยนั่นผมปลูกใส่อันขวดน้ำนะครับผมเอาตัดก้นขวดน้ำแล้วก็เจาะรูแล้วก็เอาดินใส่แล้วก็ เอาเอาผักใส่ในหั่นเลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใดระยะยาวมัน มันสิได้เก็บกินบ่หรือว่ามันหรือว่ามันมันไอ้สิตุยก่อนหรืออิหยังจั่งใดก็ รอลุ้นกันแบบยาวๆเลยนะครับผมสิอัปเดตสู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ ผักหน้าห้องแล้วก็ชีวิตเรื่องราวของผมนะครับผมทุกสิ่งอย่างขอนำเสนอในรูปแบบการใช้ชีวิตอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผู้ใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับผมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ว่ามาเบิ่งนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับผมทรงท้าย จำแบบเคียงๆเลยนะโอ้ยว่ะ อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ